โอเคครับ สวัสดีอีกครั้งครับนักศึกษามาถึงคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพลอตกราฟวงกลมหรือกราฟพายกันนะครับ ด้วย Python นะครับ ผ่าน Jupyter Notebook Anaconda ครับ ก็ที่แชร์อยู่เนี่ยคืออะไรนะครับ ที่แชร์อยู่คือจำนวนนักศึกษานะครับของมสสเนาะนะครับ ก็จะมี ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มีอยู่ หมื่นหกพัน นะครับ เป็นปตรี หมื่นสี่พัน ครับปโท แปดร้อย ปเอก ห้าร้อย แล้วก็เป็นคลังหน่วยกิตนะครับ ที่เขามาลง คอร์สเพื่อที่จะเก็บหน่วยกิตเฉยๆนะครับ แล้วเขาอาจจะ ลงตัว อีกนิดหน่อยเพื่อที่จะขอ ขอวุฒิในอนาคตก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็ ผู้เรียนก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้กราฟเนี่ยครับ กราฟพายหรือกราฟวงกลมเนี่ยมันก็เหมาะกับการที่จะ แสดงอัตราส่วนนะครับว่า จำนวนมีมากน้อย นะครับ เทียบกันนะครับ ก็แสดงให้ให้เห็นนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเราก็จะแสดงเป็น จำนวนนักศึกษาปตรีปโทปเอกของมทสนะครับ อ่า ก็ เริ่มเลยเนาะ ครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเราก็ import library ก่อนเนาะ อ่าเริ่มเลย import ครับ matplot matplotlib นะครับ dot pyplot as plt ครับอ่ะ ทีนี้ เรามีอะไรบ้างนะครับ เรามีอะไรบ้าง ก็มี ข้อมูลเนาะนะครับ ที่หมายถึงมีอะไรบ้างเนี่ย ครับเรากลับไปดูข้อมูลเราก่อน ข้อมูลเราก็จะมีนักศึกษาปตรี โทเอกนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ อย่างอื่นๆเนี่ยมันมันยิบยิบย่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ใส่เยอะเนาะโอเคครับ แล้วก็อาจารย์ก็พิมพ์ text นะครับ เท่ากับ ทำเป็น list ไว้นะครับ ตีปตรีก็ bachelor เนาะ อ่า ปโทครับ master ปเอกครับ doctor อ่าแล้วก็ อื่นๆครับ author โอเค ทีนี้เราก็มาใส่จำนวนนะครับจำนวน เนาะ โอเค จำนวนของนักศึกษาเราไปดูซิว่าเราก๊อปได้หรือเปล่านะครับ อ่าถ้าก๊อปได้เราก็ เยี่ยมเลยนะครับออกมาได้ อืมอ่าลองแปะดูครับ อ่า ดันก๊อปได้ซะด้วยนะครับ ลองดูครับ อ่า เราก็ใส่คอมมาแทนนะครับ คั่นระหว่างปตรีปโท แล้วก็อื่นๆเนี่ยนะครับ ขอรวมกันเป็น สามร้อยสี่สิบสอง คนเลย เนาะ อ่า ทีนี้เราก็ลองพอตเลยครับ ลองพอตเนาะ มันนี่นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่มันนี่สินะครับ นำ นำ อ่า ลองพอตดูนะ ปึ๊บ อ่า โอเค มาแล้วนะครับ กราฟโล้นๆเรามาแล้วครับ ไม่อยากให้โชว์ข้อความขยะเนาะ อ่ะ รันใหม่ ปึ๊บ โอเค กราฟโล้นๆเรามาแล้วครับ ทีนี้เราอยากใส่ label ลงไปนะครับ อยากใส่ label ลงไปนะครับ แล้วก็ label นะครับ เน้นว่าเติม s นะครับ เท่ากับครับ ตัวนี้นะครับ ที่เป็น list ของ list ของชื่อเนี่ยนะครับ อ่า ลองใส่ซิ แล้วก็ลองรันดูนะครับ มาแล้ว อ่า นะครับ ดูดีเชียวนะครับ ดูดีเชียว นะ โอเค นะทีนี้เราขยายมันได้ไหมนะครับ R A D I U S เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ลองดูนะ ลองรันดูมันจะขยายไหมอ่า ขยายขึ้นนะครับ อ่า ทีนี้ครับ เราอยากได้เป็นเปอร์เซ็นต์ เราอยากได้เปอร์เซ็นต์นะ อยากได้เปอร์เซ็นต์ ว่าแต่ละอย่าง แต่ละ นักศึกษาแต่ละประเภทมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ใส่ auto พี ซี ที นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์จุดสอง F นะครับ อ่ะ ลองรันใหม่ ปึ๊บ น่ะ ได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้กราฟพายครับ กราฟพายเนี่ย เราสามารถพลอตให้มันเป็น เป็น เป็นพายแบบ แบบเลื่อนออกมานะครับ ไม่ให้อยู่ติดกันอย่างเงี้ย ติดกันมันแน่นไปนะครับ แล้วก็ explode ครับ ระเบิดนะครับ ระเบิด ระเบิดได้ยังไงบ้างนะครับ ข้างในก็จะเป็น list นะครับ อ่ะ ศูนย์จุดห้า นะครับอ่าลองดูซิเราจะระเบิดตัวสุดท้ายเนี่ยตัว author นะครับแล้วมันจะระเบิดออกมาไหมระเบิดคือแยกออกมาหน่อยนึงนะครับปึ๊บ เอา <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะครับลืมใส่เท่ากับนี่เองโอ้ตกมาตาย นะดูดีไหมดูดีนะครับ อ่าทีนี้เราลอง อ่าเอา bachelor ออกจากเขาสัก ศูนย์จุดสอง ซิ ลองรันดู อ่า โอเค ทีนี้ ก็เอา master อ่ากับ doctor สามจุดสามซิ อ่านี่ก็ดูดีนะครับดูดีนะครับทีนี้ ถ้าเราก็คือ มันมันไม่เด่นนะเห็นไหมมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่อ่ะเพราะว่า bachelor มันอยู่กลมหมดเลยนะครับแล้วก็ นักศึกษาประเภทอื่นเนี่ยเขาก็จะอยู่ อยู่แบบอยู่ริมข้างล่างอ่ะนะครับทีนี้ถ้าอยากให้มันหมุนนะครับอยากให้มันหมุนอ่ะ หมุนหมุนกราฟซะหน่อยนึงนะครับให้มันดู S T A R R start angle นะครับ เท่ากับ เก้าสิบสิครับลองดู ปึ๊บอ่าอันนี้ดูดีไหม ครับ ไม่ดีไหม <laughs> เอาสักสี่สิบห้า สี่สิบห้า ครับ อืม ดูดีอยู่เนาะ นะฮะตรงนี้ หรือสัก สามสิบอ่ะสามสิบ อืมอืม ดูดีดูดีดูดีนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราอยาก save ครับสุดท้ายเลยลืมไม่ไม่เคยไม่เคยสอน save เลยเนาะ นะครับถ้าอยาก save ครับ plot save save fig นะครับ pi dot png ได้ไหม อ่ะลองรันดู ปึ๊บ อ่ะ โอเคแล้วเราก็ไปดู ครับที่ E S นะครับมีไหม ไม่มาหรอ เอามาแล้วนี่ไงมาแล้วมี pi dot png นะครับ อ่า อ้าวทำไมไม่โชว์ล่ะ ลองรันใหม่นะครับลองรันใหม่ พูดนะ เพิ่ม command นี้ลงไปเผื่อดีขึ้นนะครับ ปึ๊บ ไม่มา ไม่มาคือ นะมาแล้วครับ น่าจะมาแล้ว โอเค มาแล้ว นะโทษทีนะครับ เพราะว่า command save fix นะครับ ต้องมาก่อน command show นะโอเคครับ นะประมาณนี้นะนะครับ ก็ ขอ จบเลยแล้วกันนะครับ นะได้หลายกราฟแล้วนะครับ แต่ถ้ามี คำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวครูจะมาตอบ นะครับ โอเคครับ ก็ขอให้สนุกกับการ จินตทัศน์ข้อมูลนะครับ Data Visualization นะครับ ก็วันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ติดๆขัดๆก็เป็นเป็นสไตล์ครูอยู่แล้วนะครับ ใครเคยเรียน Python กับครูนะครับ จะไม่ค่อย ไม่ค่อยยังไงล่ะนะ ไม่เป็นคนไม่ค่อยละเอียดนะครับ จะเจอจะเจอจุดบั๊กตลอดแล้วก็แก้บั๊กกันทุกอันเลยนะครับ ทุกคลิปเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็ ขอให้สู้ๆกับกับโปรเจกต์ Active เอ ไอ ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ